อันนี้เนี่ยโอ้โหผู้ต้องหารายนี้นะคะสาวรายนี้ไปเกี่ยวข้องกับแก๊งโรแมนซ์สแกมด้วยของต่างชาตินะคะประเภทแบบว่าหลอกให้รักไงแล้วก็แบบอ๋อขอยืมเงินหน่อยนะคะโอนเงินมาให้หน่อยนะคะอ้างต่างๆนานาภาษีค่าภาษีนู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะโอนคืนให้ปรากฏหายจ้อยค่ะนะคะครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะที่ทางเจ้าหน้าที่ของกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจค่ะหรือว่าปอส.เขาไปรวบผู้ต้องหาได้ผู้หญิงนะอายุ
อืม ค่ะ อา อืมๆๆ อืม
43 ปีเท่านั้นนะคะก็จับกุมได้ก็โดนข้อหาฉ้อโกงสิคะนะคะแล้วก็โดนเกี่ยวกับในเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะไปจับได้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะคุณแม่คุณต้นนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะเขามีการเร่งปราบปรามในเรื่องของเครือข่ายบัญชีม้านะคะแล้วก็ล่าสุดก็ไปพบข้อมูลของผู้ต้องหาเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับคดีบัญชีม้าแล้วก็แก๊งโรแมนซ์สแกมค่ะ
ค่ะ
หลบหนีคดีนานถึง2 ปีเลยทีเดียวเพราะว่าคดีนี้เกิดขึ้นช่วงปี 2566 ผู้เสียหายค่ะก่อนหน้านี้เขาไปแจ้งความในพื้นที่ของสภ.เมืองแพร่นะคะว่าเนี่ยถูกมิจฉาชีพนะคะอ้างว่าเป็นชาวต่างชาติสร้างโปรไฟล์สวยหล่อเลยนะคะดูดีเลยนะคะเข้ามาทำความรู้จักผ่านทางช่องทางออนไลน์ค่ะแล้วก็มีการคุยสนิทสนมกันในเชิงชู้สาวนั่นแหละค่ะเขาถึงเรียกว่าโรแมนซ์สแกมเนาะนะคะแล้วก็พอคุยกันตีสนิทนะ
อือฮึ
ตีสนิทเสร็จแล้วยืมเงินเลยจ้ะนะคะเธอจ๋าโอนเงินให้ฉันหน่อยนะคะ
อื
อืม
โดยบอกว่าโอนเงินมาเป็นค่าการชำระค่าภาษีนำเข้าของค่ะ
ม
อืม
100,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีการได้รับของนะแต่เธอต้องโอนเงินมาให้ฉันก่อนนะคะผู้เสียหายหลงเชื่อค่ะโอนไปให้แต่สุดท้ายแล้วเหมือนคดีเดิมๆที่ผ่านมานั่นแหละค่ะถูกหลอกนะคะแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยนะคะก็เขาก็น่าจะเชื่อว่าถูกหลอกแล้วก็เลยไปแจ้งความกับทางเจ้าที่ตำรวจนะคะซึ่งไอ้บัญชีที่เขาโอนไปให้เนี่ยค่ะคุณแม่คุณต้น
อื้อฮือ อืม อืม
ค่ะ
มันเป็นชื่อของผู้ต้องหาหญิงคนเนี้ยนะคะที่ทางเจ้าที่จับได้วันนี้นี่แหละนะคะ พอไปจับได้ค่ะตัวของผู้ต้องหานะคะก็อ้างว่ามีคนรู้จักนะมาหลอกให้เธอเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือสแกนใบหน้าผ่านทางแอปของธนาคารค่ะเพื่อที่จะเปิดบัญชีออนไลน์ค่ะแล้วก็ให้ตัวเองเนี่ยไปกรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะเพื่อที่จะเปิดบัญชีออนไลน์นะคะพอเปิดได้สำเร็จเนี่ยนะคะคนร้ายก็เอาบัญชีนี้ไปใช้นะคะแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยเห็นสมุดบัญชีหรือบัตร ATM อะไรเลยแล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีเงินเคลื่อนไหวอยู่ในบัญชีที่เธอไปเปิดเนี่ยมากน้อยแค่ไหนด้วย
อืม
อื
โอ้
ม
เปิดบัญชีออนไลน์แบบนี้ได้ด้วยเหรอคะโอ้มันมีเหรอคะ
อื ม ค่ะ
เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่เชื่อยังไงก็เป็นชื่อคุณนะคะหน้าของคุณนะก็โดนจับดำเนินคดีตามกฎหมายไปแต่เดี๋ยวจะมีการขยายผลต่อนะคะจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการเพราะเชื่อว่าไม่น่าจะมีแค่คนเดียวนะคะ
อืม